วันนี้ถอนต้นตำแยแมวที่ปลูกไว้ มาให้น้องๆแมวกินกันนะคะ น้องแมวชอบมากค่ะ พอถอนขึ้นมาก็จะตามมากินรากตำแยแมวเลยนะคะ ถุงเงินก็จะชอบมาก นิ่มก็ชอบ กินกันใหญ่เลยค่ะ อร่อยกันใหญ่กินรากตำแยแมวนะคะ จะมีกลิ่นหอมด้วยนะคะ รากตำแยแมว แมวก็จะชอบกันมาดมแล้วก็มากิน กัดกินรากของต้นตำแยแมวกันนะคะ เสือดำ
มันจะกินอะไร
อาจจะชอบน้อยหน่อย เสือดำชอบตะไคร้ค่ะ
ตะไคร้เหรอ
มาหาใบตะไคร้กินแล้วค่ะเนี่ย เสือดำชอบกินตะไคร้มากนะคะ ใบตะไคร้ก็เป็นยาเหมือนกัน เหมือนตำแยแมว เวลาเขากินแล้วก็จะช่วยให้สำรอกขนออกมา เป็นยาของแมวค่ะ บางทีก็ไม่ต้องไปกินหญ้าอย่างอื่นนะคะ กินตะไคร้ก็ได้นะคะ คนก็กินได้แมวก็กินได้ค่ะตะไคร้ เย็นๆก็จะเดินเล่นนะคะ มาตรงแถวต้นไม้นั่นแหละค่ะ เขาจะชอบกัน เล่นกันหน้าบ้านนะคะ เดินไปเดินมาก็หันมากินตำแยแมวกันต่อค่ะ น่าจะหอมอร่อยแมวถึงชอบนะคะ มีความสุขกันค่ะ ได้กินตำแยแมว เวลาเก็บตำแยแมวมาให้เขาก็จะมีความสุขกันนะ เขาชอบค่ะ รีบเข้ามาหากันเลย พอกินแล้วก็จะไปเดินเล่นหรือว่านอน นิ่งๆแบบนี้นะคะ แบบถุงเงินเนี่ยแหละค่ะ แมวชอบและมีความสุขกันมากค่ะ